เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนบังเอิญคลิกมาดูคลิปของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ คุณก็จะได้รับคำทำนายตรงนี้ไปเลยนะคะ ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลย แต่เป็น general reading อยู่ดีนะคะทำนายโดยภาพรวม ขอทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาอยู่ดีนะคะ ภายใต้หัวข้อนะคะ วันนี้ก็คือพระพิฆเนศต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ก็คือเป็นพระพิฆเนศต้องการที่จะบอกกล่าวอะไรกับเรานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ Spiritual quest, capacity to love, energetic movement, reflection, insight, healing, enlightenment, decision, concentration. พระองคุลิมาเถระนะคะ พระหนุมาน พระพรหม พระแม่คงคา ท้าววิรุณปักค่ะ โอเค เดี๋ยวภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ ที่ชัดเจนมากๆนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ไพ่จะบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเกิดขึ้นก็เป็นได้ แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันมีเรื่องที่เราคิดไม่ตก หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราต้องใช้ความคิดเยอะ คือกิ่งฟ้ามองในแง่ที่ดีไป บางคนอาจจะบอกว่าเออมีเรื่องที่เราต้องละเอียดมากๆ ต้องเข้าใจมากๆไปเลยทำให้เรารู้สึกว่าตั้งใจขมักเขม้นมากๆ หรือว่า put on the hard working มากๆ คือแบบตั้งใจอยากผลงานออกมาดีจนกระทั่งเราเครียดอะค่ะ <laughs> อ่ากิ่งฟ้าก็จะแบบเป็นกำลังใจให้คุณว่าเออคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ อย่าอย่าไปแบบต้องเครียดทุกอย่างกับมันอ่ะเครียดได้แต่พอประมาณพอนะคะ พอหอมปากหอมคอพอนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเครียดจนเอามาอ่ามา แบบอยู่ในชีวิตส่วนตัวเราตลอดเวลาทำให้เราบางทีอาจจะเป็นปวดหัวปวดศีรษะเครียดไมเกรนหรือว่าสุขภาพต่างๆในเรื่องร่างกายหรือจิตใจเข้ามาได้นะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณมากๆนะแต่ถ้ามองอีกแง่นึงบางคนอาจจะบอกว่าเออมันมีเรื่องที่กังวลจริงๆอ่าไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานหรือเรื่องเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะกิ่งฟ้าเลยบอกว่ามันไม่มีอะไรที่เป๊ะหรือได้ดั่งใจเราทุกอย่างนะคะมันอาจจะมีชีวิตเรามันอาจจะบางวันมันอาจจะดีบางวันอาจจะไม่ดีบ้างนะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยนะคะแล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็เป็นวันใหม่แล้วแล้วก็เป็นแบบมันเป็นเช้าแล้วอ่ะอ่าแล้วทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนนะคะล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีมันคือบททดสอบบทเรียนที่มันหาที่ไหนไม่ได้นะคะมันทำให้เราแกร่งขึ้นทำให้เราเองมีองค์ความรู้มากขึ้นทำให้เราเองเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งมีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งความคิดแล้วก็เอ่อทั้งแบบ การกระทำต่างๆด้วยนะคะกิ่งฟ้ามองไปในแง่ที่ดีนะคะมันคือประสบการณ์นะคะล้วนๆเลยนะคะแล้วก็พลังงานของคุณช่วงนี้เป็นช่วงที่บางคนอาจจะบอกว่าเออมีการเดินทางเยอะหรือว่ามันมีเหตุที่เราต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอยากที่จะไปพักผ่อนประหนึ่งว่าอยากไปปฏิบัติธรรมประหนึ่งว่าอยากเดินเข้าป่ากันเลยทีเดียวนะคะหรือแบบอยากจะปลีกวิเวกหรือว่าทำสมาธิอะไรเงี้ยทำได้ที่บ้านหรือว่าบางคนอาจจะบอกเออไปเที่ยวพักผ่อนทำได้หรือถ้าใครที่แบบว่าเอออยาก plan ที่จะไปปฏิบัติธรรมจริงๆก็อนุโมทนาบุญแล้วแต่คนนะคะถ้าทำก็จะยิ่งดีแต่ถ้าเราไม่ทำทำอยู่ที่บ้านก็ได้แค่ขอให้คุณมีสติหรือหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสติก็ได้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าเจริญสมาธิต่างๆค่ะจะช่วยได้ดีมากๆแล้วก็รวมถึงช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องที่เราต้องวิ่งเต้นเยอะมีเรื่องที่เราเองอาจจะต้องจัดการเยอะแต่พลังงานในเรื่องของการช่วยเหลือการหนุนนำอะค่ะคือมันจะเป็นได้สองประการคือมันอาจจะแปลว่ามีคนมาช่วยเหลือเราในเวลาเดียวกันอาจจะแปลว่ามันอาจจะเป็นหน้าที่ที่เราอาจจะไปช่วยเหลือใครหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะช่วยเหลือคนอื่นโดยที่เราเองต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะอะไรที่สามารถช่วยเหลือได้แล้วรู้สึกว่าเออเราไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะช่วยไปเถอะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราลำบากแน่ในการช่วยเหลือครั้งนี้ก็อย่าหาทำอะไรที่มันเบียดเบียนหรือทำให้เราทุกข์ใจก็อย่าเลยนะคะทำเท่าที่เราไหวแต่ในกรณีนึงบางคนอาจจะบอกว่าเออแบบเราอยู่ในสภาวะที่แบบต้องการการปรึกษาขอคำปรึกษาหรือว่าการกำลังใจหรือว่าขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆถามว่ามีไหมมีค่ะอาจจะมีคนมาช่วยเหลือเราหรือว่าคนให้กำลังใจเรากิ่งฟ้าเชื่อว่ามีแน่นอนอีกหนึ่งอย่างก็คือกิ่งฟ้าไงคะเป็นคนให้กำลังใจคุณก็ขอให้คุณดีขึ้นในทุกๆด้านนะเราจะดีขึ้นไปด้วยกันละกันนะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าทุกคนค่ะแม้กระแม้กระทั่งกิ่งฟ้าเองนะคะมันมีเรื่องที่แบบทั้งดีไม่ดีปะปนมาในชีวิตมันคือมันคือแบบบทเรียนจริงๆนะคะแล้วก็พลังงานก็ขึ้นว่า ถึงในช่วงนี้ให้คิดก่อนพูดเยอะๆหรือว่าในเรื่องเอกสารสัญญาการสื่อสารต่างๆคือต้องระวังนิดนึงไม่ว่าเป็นการพิมพ์โพสต์แชทคุยหรือบางคนทำงานที่มันต้องเกี่ยวเอกสารสัญญาเกี่ยวกับเรื่องพวกตัวเลขต่างๆสมมติเป็นนักบัญชีอะไรเงี้ยอะไรที่ต้องใช้ความละเอียดเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ถ้าเราคำนวณผิดหรือว่าส่งงานผิดเกิดปัญหาที่ตัวเราเราต้องมานั่งรับผิดชอบฉะนั้นเลยบอกว่าต้องรอบคอบให้เยอะอาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่มีความรอบคอบแล้วมันจะรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็ การผิดพลาดมันน้อยลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลย ฉะนั้นเราดูดวงตรงนี้เพื่อเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะ ไม่ใช่ไปตามดวงนะ แล้วก็ในเรื่องของการวางแผนการจัดการจริงๆช่วงนี้ของคุณดีนะคะ แต่แค่ว่าทุกอย่างก็ต้องรอบคอบให้เยอะขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็ในเรื่องของคำว่าคนรักคนเมตตาช่วงนี้ดีมากๆ เด่นมากๆ แล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะ มีคนช่วยเหลือใช่ไหมพลังงานก็ขึ้นว่า ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะแปลว่า ในยามที่เราอาจจะแบบต้องการความช่วยเหลือหรือทุกข์ร้อนจริงๆอะค่ะมันจะมีใครสักคนหนึ่งอะมาช่วยฉุดเราออกจริงๆนะมันอาจจะเป็นแบบถ้ามองในแง่ที่ดีก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆถ้าเราปฏิบัติดีนะกิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีใครจะอยากช่วยเหลือหรือคุ้มครองคุณแต่ถ้าเราปฏิบัติดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าที่ดีคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอนนะคะมันก็จะเป็นลักษณะคำว่ามีคนมาช่วยเหลือเราแล้วก็เลยมาในรูปแบบของคำว่า พลังงานชีวิตต่างๆหรือว่าเหมือนเป็น flow ดีๆพลังงานดีๆ vibes ดีๆที่แบบว่าเป็นพลังงานด้านบวกหรือมีอะไรบางอย่างที่มันฉุดดึงทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีออกไปหรือมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือเราหรือว่าเทวดานางฟ้าดลจิตดลใจให้คนอื่นมาช่วยเหลือเราก็เป็นได้ก็เรียกว่าคนรักคนเมตตาคนแบบว่าต้อนรับขับสู้เราอะค่ะพลังงานจะขึ้นในลักษณะนี้ชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็บางท่านมีโอกาสเจอเนื้อคู่ค่อนข้างสูงเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าความรักของคุณช่วงนี้เป็นช่วงของการที่กำลังพิสูจน์กันอยู่ถ้าคุณซื่อสัตย์รักกันดีไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะแต่ถ้ามันแบบว่า มันมีปัญหาอะไรต่างๆตามมาในเรื่องความสัมพันธ์มันอาจจะแปลว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่กิ่งฟ้าพูดเลยใครที่โสดอยู่ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรือเราเปิดโอกาสอะกิ่งฟ้าพูดเลยว่ามีโอกาสเจอเนื้อคู่หรือเผลอๆเจอคู่แท้คู่พรหมลิขิตด้วยซ้ำไปนะคะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่าเออเจองานที่ใช่เจอสถานที่ที่อยู่อาศัยที่ใช่เจอบางสิ่งบางอย่างที่เป็นรอบตัวที่รู้สึกว่ามันใช่สำหรับเรามันมีอะไรบางอย่างที่มันลงล็อกหรือมีโอกาสลงหลักปักฐานกับใครสักคนหรือลงหลักปักฐานในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลัง เขาเรียกว่าไปไปในถูกทางหรือว่ากำลังเดินทางมาถูกที่แล้วประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามขยันมากๆเงินทองของคุณค่อนข้างโฟลว์ค่ะถือว่าไปได้เรื่อยๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะหรือเผลอๆว่าอาจจะแปลว่าการเงินของคุณอาจจะดีขึ้นก็ได้จากที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยคือมันแปลว่าคุณดูมีภูมิฐานดูดีมีคนนับหน้าถือตามีคนเชื่อถืออ่าแล้วมีคนให้เกียรติเราดีมากๆเสน่ห์ทางวาจาค่อนข้างดีแต่กิ่งฟ้าก็เตือนตั้งแต่ต้นว่าให้คิดก่อนพูดอยู่ดีนะไม่ว่าเป็นการสื่อสารพูดอะไรต่างๆได้หมดเลยแต่หลักๆเลยจริงๆกิ่งฟ้าจะพูดเลยว่าเสน่ห์ทางวาจาของคุณช่วงนี้เด่นแบบสุดๆเลยถ้าใครยิ่งทำอาชีพที่ต้องพูดต้องเจรจาต้องสื่อสารต่างๆนะคะหรือสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีพลังงานขึ้นการตัดสินใจอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแล้วก็พลังงานขึ้นการหลุดพ้นหรือการเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีหรือสิ่งที่มันไม่ใช่หรืออันนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเราในตอนนี้และตอนนี้เราต้องการอัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันตัวเองไปสู่ทางที่ดีมากขึ้นมันแปลว่าคุณกำลังจะเลือกทางที่ดีเห็นไหมการตัดสินใจแล้วไพ่ขึ้นคำว่าเลือกทางที่ดีคุณจะเลือกทางที่ถูกต้องหรือว่าเลือกคนที่ใช่เลือกสถานที่หรือว่า บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเรามากที่สุด และไพ่ขึ้นความสุข ถ้าช่วงนี้ถ้าคุณจะทำบุญอะไรทำบุญตักบาตรก็ได้ หรือว่ามิฉะนั้นทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการบริจาค เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคให้กับคนยากไร้ก็ได้ทำทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง คนแล้วก็สรรพสัตว์สรรพสัตว์อาจจะเป็นมูลนิธิช้างหรือว่าหมาแมวจรก็ได้ หรือว่าสรรพสัตว์อื่นๆที่เป็นจร เน้นของกินของบริโภค ทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์อ่าจริงๆทุกอย่างทำห้าบาทสิบบาทก็ได้นะ เอาที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ กิ่งฟ้าไม่ได้บอกว่าทำบุญแล้วเราต้องเดือดร้อนไม่ใช่นะคะ หรือการสวดมนต์ทำสมาธิ การแผ่เมตตาก็เป็นบุญกุศลอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไพ่ขึ้นถ้าคุณทำคุณจะพบความสุข หรือว่าคุณเองอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีแล้วมันไม่ใช่นะคะ นี่เห็นไหมอืมไพ่ขึ้นความสุขแสงสว่างของชีวิตเข้ามาเลยนะคะ แต่ถ้าเรากระทำสิ่งที่มันไม่ดี เรากระทำความชั่ว หรือเราทำอะไรที่ผิดศีลธรรม หรือเรียกว่าเป็นการกระทำความชั่วทุกชนิด ดวงของคุณเป็นคำว่าฉุดลงฉุดลงเหวเลยนะ อันนี้อันตรายนะคะ ฉะนั้นเราบอกว่าการกระทำความคิดของเราสำคัญมากๆนะคะ ถ้าโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาช่วงนี้สามารถลองทำได้นะคะ อย่าให้โอกาสตรงนั้นหลุดลอยไปนะคะ โอกาสไม่ว่าเป็นแบบโอกาสที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทำแล้วแบบเราจะได้ดีสำเร็จไหม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราจะเสียดายอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ลองทำอ่ะ ลองทำไปเถอะ โอกาสอะไรต่างๆใหม่ๆดีๆช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาสูงมากๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างในการทำบุญที่กิ่งฟ้าแนะนำนะคะ ถ้าคุณจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกความเป็นความตาย อย่างเช่น ถ้าที่ไหนมีการล้างป่าช้าร่วมบุญไปก็ได้ หรือว่าอาจจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบูรณะ หรือสร้างเมรุเผาศพตามวัดต่างๆ ก็จะยิ่งดีนะคะ หรือถ้าเรามีเหตุที่จำเป็นจะต้องไปร่วมงานเกี่ยวกับงานสีดำต่างๆทำบุญร่วมไปได้เลยนะคะ ปกติแล้วถ้าเราไปงานสีดำนะคะ ถ้าเรามีเหตุเนาะ อันนี้ไม่ใช่ว่าจำเป็นนะก็ร่วมบุญไปก็ได้นะคะ จริงๆมันควรร่วมบุญอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ระวังในเรื่องการขับรถขับรานิดนึง แล้วก็ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าว ไม่ว่าคุณจะเดินเหินอะไรช่วงนี้ระวังเรื่องแบบเป็นถ้ามองในแง่ที่ดีเป็นอุบัติเหตุเล็กๆคืออาจจะลื่นล้มแต่ลื่นล้มมันก็อันตรายได้เนาะแบบหัวฟาดพื้นได้ แต่มันอาจจะแปลว่าเป็นการแบบว่าซุ่มซ่ามฟกช้ำดำเขียวอะไรต่างๆ หรือถ้าขับรถระวังถ้าเราง่วง จอดข้างทาง แล้วก็ระวังรถด้วยแล้วกันจอดก็ดูดีๆนิดนึงเปิดหน้าต่างนิดนึงด้วยแล้วกันแล้วนอนก่อนนะคะ หรือว่าให้คนอื่นขับแทนก็ได้นะจ๊ะแต่ไม่ใช่ว่าหลับในอันตรายอันนี้ไพ่ขึ้นเตือนเลยนะจ๊ะโอเคแล้วก็ช่วงนี้นะคะทำอะไรเอ่อมันอาจจะแปลว่ามันอาจจะมีงานด่วนงานเร่งอะไรมีอะไรบางอย่างที่สิ่งสิ่งต่างๆที่มันเหมือนแบบมันเข้ามาอย่างเร่งด่วนหรือโอกาสที่มันเข้ามาแล้วรีบต้องรีบคว้าเอาไว้อะค่ะฉะนั้นได้บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ดีนะคะแต่มันไพ่มันขึ้นว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเร่งด่วนเข้ามาที่ต้องรีบทำมากๆแต่ก็ค่อยๆพิจารณาละกันเดี๋ยวมันจะผิดพลาดได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นธาตุดินสมบูรณ์คือความอุดมสมบูรณ์หรือความมั่นคงหรืออาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่ดีหรือเหมาะสมกับเราในช่วงนี้หรือคุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์ที่ดีนะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ความคิดความอ่านค่อนข้างเยอะในเรื่องของแง่การเรียนการสอบการศึกษาต่างๆช่วงนี้กิ่งฟ้าก็มองว่าคุณเอาตัวรอดได้ถือว่าใช้ได้นะคะแล้วก็พยายามสลัดความไม่มั่นใจในการทำสิ่งต่างๆออกแล้วกันเพราะว่าบางท่านอาจจะมีในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์หรือเครียดหรือว่าไม่มั่นใจ กลัวทำไม่ได้มันกลัวไปหมด คุณยังไม่ทันได้ทำเลยหรือทำแล้วก็ไม่ต้องไปกลัว คือถ้าเราทำเต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดี ถ้าเราทำเต็มที่กิ่งฟ้าบอกเสมอมันดีเสมอนะคะ ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำรับนี้จะมีใบเดียวที่เป็นพระพิฆเนศแล้วคุณได้นะคะ เป็นคำว่าโชคดีนะเห็นไหมคือความสำเร็จความโชคดีเขียวเหนียวซับนะคะ อะไรต่างๆดีๆจะเข้ามาเป็นพระพิฆเนศแล้วก็พี่พี่หนูมูสิกะมีบริวารมีคนหนุนนำมีคนช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน มีคนเมตตาเอ็นดูเราดีมากๆนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณเจอความโชคดีตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาตามไพ่พิฆเนศเพราะว่าวันนี้เป็นคำว่าพระพิฆเนศต้องการที่จะบอกอะไรนี่ ขอเป็นใบสุดท้ายเป็นปู่พิฆเนศขึ้นมาเลยนะคะ กิ่งฟ้าจะเรียกแทบทุกอย่างที่กิ่งฟ้าเคารพว่าปู่นะคะอ่าปู่พิฆเนศขึ้นมาเห็นไหมอ่าความสำเร็จเข้ามาขอให้พลังงานดีตามพลังงานไพ่อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้เรามาระวังแต่ไม่ใช่เอาไปกลัว เพราะว่านี่ทำนายภาพรวมอยู่ดีต้องมีสติในการฟังแต่ถ้าเราฟังแล้วเราเกิดสตินะคะ แล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าคุณเข้าใจในสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะเจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะ ก็ขออนุญาตจบคำทำนายเพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวของตัวกิ่งฟ้าเองนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านที่สนับสนุนกันหรือเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบ และมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ